ให้ดูรูปนะฮะ ของคู่นี้ก็อาจารย์ก็จะทำตอนคืน
จ้ะ
แล้ว เราจะใช้อย่างไงฮะใช้วิธียังไง
พอสมสูบอกนายคืออย่างบัดอย่างนา
ที่ลองถาม
ទេចាខ្ញុំធ្វើតាមវិធីខ្ញុំ
ก็เขาพูดว่าเขาทำพิธีตามพิธีของเขาอ่ะ
อ๋อตามวิธีของเขา
តែរូប នេះទុកតង់ នេះ
ตรงลูกนี้เขาวางตรงนี้ก่อนเอาไปไม่ได้
อ๋อวางตรงนี้ก่อนอ๋อไปไม่ได้นะฮะ
จะเอาไปไม่ได้เขาถึงทำให้
โอเค ทำให้โอเคโอเค
จ้ะเขาต้องเขียนชื่อเขียนอะไร
ขอบคุณเจริญเจริญครับขอบคุณแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้คืนนี้เนาะพี่
ចា អរគុណ ចា
จ้ะ
ครับขอบคุณ
โยโยกลับมาเอา
ให้อยู่บ้านให้มากลับมานะฮะตอนนี้
เนี่ยโยกลับมาเอา
A Black Magic Thailand ก็จะอยู่ที่เขมรนะฮะ
จ้ะ
ให้ดูเลยนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่เขมรกับอาจารย์ตอนนี้อยู่ที่ไหนพี่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
ก็อยู่บัตตะบอง
ที่พัทบองโอเค
บัตตะบองก็ อะไรเนี่ย ฉันพูดภาษาไทยเดียว
อ๋ออยู่ที่พัทบองโอเค
ถ้าฉัน อยู่ที่บัตตะบอง
โน
จังหวัดบัตตะบอง
จังหวัดพัทบอง
จะบัตตะบองมันเข้าข้างใน
นะฮะเดี๋ยวให้อาจารย์ทำตะกรุดให้อยู่อาจารย์ละนี่ก็จะเก่งมากครับจะเป็นน้ำมันพรายและมีชื่อเสียงมา 20-30 ปีพ่อเขาประมาณ60 ปีนะฮะแล้วสืบทอดกันมา
ก็คนพอนี้ยิงเสียงตั้งปีพวกฉันเล็กๆอ่ะ
อ๋อมีชื่อเสียงจริงๆ
จริงๆฉันไม่โก้จ้ะ
ใช่
จริงนะ
ของจริงอันนี้ที่เขมรกันจริงๆ
คนที่พนมเป็นก็มา เสียมเรียบเสียมราบก็มา
ครับผม
กระปงจามก็มาเหมือนกัน
ครับ
គ្រប់
นะ
ผม
ប្រទេស
ครับผม
នេះ
โอเคขอบคุณเจริญท่านผู้ชมวันนี้
ทาง
A Black Magic Thailand ก็จะพามาชม ศาลพระภูมิของ ทางเขมรนะฮะของประเทศกัมพูชานะฮะอันนี้คือศาลพระภูมิที่ปกปักรักษาคือเจ้าที่เจ้าทางของเขมรเลยนะฮะอันนี้ A Black Magic Thailand ก็พาท่านมาที่จังหวัดพัทบองนะฮะอันนี้คือสิ่งสักการะของทางเขมรนะครับก็คือจะเป็น ลักษณะศาลพระภูมินะฮะวันนี้ A Black Magic Thailand ก็ได้ถ่ายศาลพระภูมิให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับอันนี้คือศาลพระภูมิประจำบ้านของคนที่อยู่ในเขมรนะฮะอันนี้เรามาดูกันนะครับ อันนี้ศาลพระภูมิก็มีการวางเครื่องเซ่นไหว้เครื่องบูชาเครื่องสักการะเจ้าที่เจ้าทางนะฮะแล้วก็ใช้ มีกุมารด้วยนะฮะแล้วก็มี นางกวักนะฮะของเขมรจะเป็นที่นิยมนะฮะนางกวักเวลาร้านไหนขายของไม่ดีเขาก็จะนิยมกันนะฮะอันนี้คือการสักการะบูชาเจ้าที่เจ้าทางหรือศาลพระภูมิประจำบ้านนะฮะนี่เจ้าที่เจ้าทางก็เรามีการเซ่นไหว้นะฮะทุกวันพระจุดธูปอันนี้ก็เลี้ยงกุมารทองเลี้ยงผีด้วยนะฮะบ้านนี้นะฮะก็มีกุมารทองที่อยู่ในศาลพระภูมิด้วย นี้จะมีอยู่2ศาลพระภูมินะฮะเดี๋ยวให้เราดูกัน นะครับให้ท่านผู้ชมดูอันนี้ศาลพระภูมิของเจ้าที่เจ้าทางของทางเขมรอันนี้แรงมากเลยนะฮะ ผมสัมผัสและแรงนะฮะที่นี่รู้สึกจะดึงคนมา ทำธุรกิจทำอะไรด้วยนะฮะ อันนี้คือศาลพระภูมิของทางเขมรให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน A Black Magic Thailand ก็ยินดีมากเลยนะฮะวันนี้เรามาที่พระตะบองกันนะฮะให้ดูรอบๆศาลพระภูมิของเขมรหรือศาลเจ้าที่นะครับ ก็มีเครื่องวางเครื่องเซ่นไหว้นะฮะแต่บ้านนี้เขาเลี้ยงผีเลี้ยงกุมารทอง ก็ยังมีกุมารนะฮะคือเด็กประจำบ้านนะครับ ก็มีขนมนมเนยให้เด็กกินนะฮะอันนี้แรงมากเลยเดี๋ยวผมแตะ A Black Magic Thailand ก็ยินดีมากเลยนะฮะท่านผู้ชมวันนี้เรายินดีมากเลยที่ได้มาวันนี้นะฮะเดี๋ยวดูอีกที่หนึ่งการวางของเซ่นไหว้ของทางเขมรนะฮะอันนี้คือเจ้าที่เหมือนกันนะฮะอันนี้วางทั้งสี่ทิศเลยนะฮะทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกนะครับ อันนี้คือ รอบๆเลยใช่ไหมฮะอันนี้เราเข้ามาดูกันนะฮะให้ท่านผู้ชมได้ดูคือครับ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวพี่ก็จะพาไปดูที่บ้านนะฮะอันนี้บ้านอาจารย์คนหนึ่งนะฮะตอนนี้เราได้รออาจารย์อยู่นะฮะดูของเซ่นไหว้ของทางนี้ก่อนนะครับ มีเครื่องสักการะมีตั้งบายศรีนะฮะอันนี้ก็คือคนที่มีครูมีของ นะฮะมีร่างทรงเขาจะประมาณนี้นะฮะครับผมก็ดูนะฮะอันนี้คือเจ้าที่นะครับก็เรื่องสักการะ ขออนุญาตถ่ายนะฮะอันนี้คือที่บ้านของอาจารย์นี่เรารออาจารย์อยู่อาจารย์ยังไม่มาเลยนะฮะนี่นะฮะคือเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ เดี๋ยวเราจะเข้ามาถ่ายนะฮะท่านผู้ชม อาจารย์นี้ก็จะเก่งมากนะฮะเดี๋ยวเราออกมาเลยแล้วก็ดูอันนี้รอบๆนะฮะ เดี๋ยวเราดูที่หิ้งบูชาแล้วกันนะฮะมีการตั้งบายศรีตั้งพานครูนะฮะอันนี้ของทางเขมรเลย ทุกวันพระก็จะแรงมากเลยนะฮะเราก็มีการสักการะมีการไหว้กัน นะครับท่านผู้ชมวันนี้ A Black Magic Thailand ก็ยินดีมากเลยนะฮะสำหรับการเรียนรู้การ สืบเสาะแสวงหาเรื่องมนต์ดำหรือไสยศาสตร์ที่เขมรนะฮะที่นี่มีตัวตนที่แท้จริงนะฮะแล้วก็น่าเชื่อถือได้นะครับคำว่าไสยศาสตร์หรือของเขมรเนี่ยมีจริงหรือเปล่าฮะมนต์ดำผมว่ามีจริงนะฮะ ก็เป็นความเชื่อของที่นี่นะฮะขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของพวกเราด้วยนะฮะที่ความเชื่อนะฮะให้ท่านผู้ชมดูรอบๆรอบๆนะฮะว่าเขาเลี้ยงผีเลี้ยงพายเลี้ยงอะไรกันนะครับ ที่นี่เลยนะฮะท่านผู้ชม นะฮะให้ท่านผู้ชมดูรอบๆเลย นะฮะการเลี้ยงผีเลี้ยงพายที่นี่ก็จะเป็นความเชื่อนะฮะจะแรงมากเลยนะฮะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูศาลของทางเขมรที่ตั้ง การหันหน้าเข้ามาจะอยู่ซ้ายมือนะฮะศาลเนี่ยนะฮะศาลประจำบ้านจะอยู่ซ้ายมือนะฮะส่วนขวามือก็จะเป็นถ้าเข้ามาในบ้านนะฮะก็จะเป็นสิ่งสักการะที่เราบูชาไว้ประจำแต่สำคัญทีเดียวต้องซ้ายมือนะฮะผมสังเกตมาหลายบ้านแล้ว นะฮะก็มีวางขนมนมเนยวางอะไร การละกุมารทองก็จะมีนะฮะนี่ฮะอันนี้ศาลกุมารทองของที่บ้านนี้ก็จะทำแบบว่าเรียกลูกค้าเรียกขอนู่นขอนี่ได้เลยนะฮะเห็นเขาบอกว่าถูกหวยมาหลายงวดละนะฮะการสักการะเจ้าที่หรือว่ากุมารทองของที่นี่นะฮะท่านผู้ชม นะครับ A Black Magic Thailand ก็ยินดีมากเลยนะฮะจากการนำเสนอของเรา จากต่างแดนนะฮะของไสยศาสตร์ในต่างแดนชื่นชมกันได้นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสำหรับคนที่ชื่นชมและยินดีในมนต์ดำหรือศาสตร์ก็กดติดตามได้นะครับสวัสดีครับ